เมืองไทยของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่ ผู้คนก็มีน้ำใจในทุกๆที่ ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้ผมช่วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ป้าปื๊ดครับ แม่เอาไข่พะโล้มาฝากครับ
ขอบใจจ้ะรอแป๊บนึงนะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สุขัง พลัง
แต่คงน่าเสียดายนะครับ ถ้าสิ่งสวยงามเหล่านี้ต้องจางหายไปจากประเทศของเรา
มาช่วยกันทำให้เมืองไทยน่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วิตามินมาโนโปรวิแทบช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
คสช.เชิญผู้ช่วยทูตทหารแจงรอบ2ย้ำผลงาน1เดือน ด้านโฆษกคสช.ปฏิเสธข่าวกองทัพสหรัฐพิจารณาย้ายที่ฝึกคอบราโกย้ำอย่าตื่นตระหนกต่อมาตรการกดดันของสหภาพยุโรป ภาคประชาชน 12 องค์กรบุกทำเนียบรัฐบาลร้องคสช.เร่งปฏิรูปสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเน้นโปร่งใสไม่ตกเป็นเครื่องมือนักการเมืองด้านประธานฝ่ายส่งเสริมอาชีพเสนอร่างกฎหมาย 3 ฉบับคืนความสุขสู่ผู้ด้อยโอกาส ดัชนีหุ้นไทยปรับตัวดีขึ้นด้านนักลงทุนมองเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังฟื้นตัวจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ เริ่มต้นยามเช้าแบบไม่ตกข่าวกับอภิญญาพานุพงศ์คู่หูข่าวเช้าใน ข่าว 5 หน้า 1
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับข่าว 5 หน้า 1 มาแล้วนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 2557 สวัสดีคุณผู้ชมทั่วโลกทาง TGN นะครับ แล้วก็คุณผู้ฟังทาง 94.0 FM ครับ
ค่ะเริ่มต้นยามเช้าแบบไม่ตกข่าวอัปเดตเรื่องราวเพียงเปิดช่อง 5วันจันทร์ถึงศุกร์ทุก
โอ้โห โอ้โห
6 นาฬิกาพบกับอภิญญาพานุพงษ์เอ่ย
โอ้ โอ้โห ชนะเลิศ คือ
<laughs> วันนี้มีความสำคัญต้องมากันแบบบูชาครูนิดหนึ่งวันสุนทรภู่ไง
คือวันนี้เนี่ย 26 มิถุนายนครับคุณผู้ชมครับ มีวันสำคัญ 2 วันด้วยกันนะครับ 1 คือวันสุนทรภู่
อาจจะ
นะครับ 2 ก็คือวันนี้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับคุณผู้ชมครับ ปี 2557 มีคำขวัญเหมือนกันนะฮะ วันต่อต้านยาเสพติดโลก แต่ว่ากลอนน่าจะสู้คุณเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้นะ สังคมปลอดภัยชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนนี่
มาปรึกษาพี่เดี๋ยวพี่ช่วยแต่งให้พี่แต่งเมื่อเช้าเองอันนี้
โอ้โหแม่
โชว์เหนือสุดฤทธิ์หากว่าเอ่ยถึงพระสุนทรโวหารกวีสี่แผ่นดินหรือว่าสุนทรภู่เนี่ยนะคะก็เชื่อว่าคนไทยต้องรู้จักกันทั้งนั้นเพราะว่าในบทเรียนภาษาไทยของเราก็ต้องได้เรียนเรื่องราวอย่างพระอภัยมณีกันใช่ไหมคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับการยกย่องจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกว่ายกย่องให้สุนทรภู่นั้นเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านงานวรรณกรรมหรือว่าเป็นมหากวีแห่งรัตนโกสินทร์หรือว่าที่เขายกย่องว่าเป็นเชคสเปียร์เมืองไทยกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็คงเป็นที่ทราบกันว่าวันนี้เนี่ย
ครับ
26 มิถุนายนของทุกปีเนี่ยก็คือวันสุนทรภู่นั่นเองค่ะปกติก็จะมีการจัดนิทรรศการมีการประกวดแต่งคำกลอนเพื่อรำลึกถึงท่านนะคะ
ครับผม รัฐบาลไทยนะครับโดยคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติกระทรวงศึกษาธิการก็จะเป็นผู้สืบค้นบรรพบุรุษไทยผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมเพื่อให้ยูเนสโกประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติและได้ประกาศยกย่องสุนทรภู่ให้เป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมระดับโลกนะครับโดยในวาระครบรอบ 200 ปีเกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน ปี 2529 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2530 นายเสวต เปี่ยมพงสาร อดีตรองนายกรัฐมนตรีก็ได้ดำเนินการจัดตั้งสถาบันสุนทรภู่ขึ้นนะครับเพื่อสนับสนุนการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับชีวิตและงานของสุนทรภู่ให้แพร่หลายในหมู่เยาวชนและคนไทยมากยิ่งขึ้น ดังนั้นรัฐบาลก็ได้กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันสุนทรภู่นะครับ
ค่ะ
ผลงานของสุนทรภู่ยังเป็นที่นิยมในสังคมไทยอย่างต่อเนื่องตลอดมาไม่ขาดสายเลยนะครับแล้วก็มีการนำไปดัดแปลงเป็นสื่อต่างๆอย่างเช่นหนังสือการ์ตูนภาพยนตร์เพลงรวมถึงละครด้วยนะครับมีการก่อสร้างอนุสาวรีย์สุนทรภู่ไว้ที่ตำบลบ้านกล่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของบิดาของสุนทรภู่แล้วก็เป็นกำเนิดผลงานนิราศเรื่องแรกของท่านนะครับก็คือนิราศเมืองแกลงนะครับ
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์เรื่องอะไร
โอ้โห
โอ้โห สอบไม่ผ่านนะน้อง
อ่ะเฉลยหน่อย
ตอนพระฤาษีสอนสุสาครไงพระอภัยมณี ที่เขาบอกว่ารู้อะไรเนี่ยไม่อันนี้ไงถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนอุ้ย
ชนะเลิศอ่ะโอ้โห
เรื่องภาษาไทยอยากขอให้บอก มากันที่เรื่องของการบ้านการเมืองกันบ้างเอาเราก็ต้องให้เยาวชนนั้นได้รับรู้จะได้ซาบซึ้งนะคะ
มา ครับผม
มากันที่เรื่องของการจัดระเบียบสังคมในช่วงนี้โดยคสช.กัน
เริ่มที่การจัดระเบียบรถตู้กันก่อนนะครับซึ่งทางผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบนะครับก็เผยผลการจัดระเบียบรถสาธารณะทุกประเภทถือว่าพอใจนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่มีกลุ่มมาเฟียหรือว่ากลุ่มผู้มีอิทธิพลนั้นออกมาต่อต้านนะฮะ
ค่ะขณะที่ทางคสช.ก็ยังคงเดินหน้าในการสร้างความเข้าใจกับต่างประเทศนะคะอย่างเมื่อวานนี้ก็มีการทำความเข้าใจเพิ่มเติมกับผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยด้วยให้เข้าใจในการทำงานของคสช.มากขึ้นพร้อมกับแสดงความเป็นห่วงกรณีย้ายพื้นที่ฝึกคอบราโกของสหรัฐอเมริกานะคะไปติดตามเรื่องนี้กันก่อนค่ะเมื่อวานนี้พลตรีประนตแสงเทียนเจ้ากรมข่าวทหารบกได้เข้าร่วมการชี้แจงพร้อมด้วยผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยที่มาร่วมกันรับฟังทั้งหมดทั้งสิ้น 15 ประเทศนะคะ อาทิออสเตรเลียค่ะ ยูเครน สิงคโปร์ เยอรมัน สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส อินโดนีเซีย และอังกฤษเป็นต้นนะคะ ส่วนทางด้านพันเอกวีรชน สุคนธปฏิภาค รองโฆษกคสช.ด้านต่างประเทศ ได้ชี้แจงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และการแก้ไขปัญหาประเทศรวมไปถึงการทำงานที่ผ่านมาในห้วง1 เดือนของคสช.ว่ามีการดำเนินการอย่างไรไปบ้างอาทิการช่วยเหลือเกษตรกรในโครงการรับจำนำข้าวการจัดระบบการขนส่งรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิทั้งรถตู้รถแท็กซี่แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยซึ่งก็มีการจัดระเบียบว่าหากว่ามีผู้มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะได้กำจัดเรื่องของความไม่ปลอดภัยของประชาชนออกไปด้วยนะคะลองไปฟังเสียงของรองโฆษกคสช.กันค่ะ
ขอให้เขาเป็นส่วนหนึ่งหมายถึงผู้ที่ทูตที่มาฟังวันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งในการเพราะว่ามีสมาชิกของประเทศที่มาจากกลุ่ม EU ด้วยนะครับในการที่จะส่งผ่านความเข้าใจในการที่จะชี้แจงบรรยากาศที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยไปให้ทาง EU ให้ทางตัวแทนของประเทศต่างๆที่เป็นสมาชิก EU อยู่เนี่ยได้รับทราบถึงข้อเท็จจริงเพราะเรามองว่าการตัดสินใจที่เกิดขึ้นเนี่ย มัน based on พื้นฐานของความไม่เข้าใจในพัฒนาการที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมันใช้ ข้อมูลเพียงว่ามีการ ดำเนินการทางทหารเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็จะต้องมี 1 2 3 ตามมาโดยที่ไม่ได้มีการศึกษาว่า ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมีพัฒนาการไปในทิศทางใดทิศทางที่ดีขึ้นอย่างไรตรงนี้เราก็ขอให้เขาได้ทำความเข้าใจตรงนี้กับ หน่วยงานที่เขาสามารถจะชี้แจงได้ในประเทศเขาด้วยนะครับ
อย่างกรณีของ EU เนี่ยนะคะรองโฆษกคสช.ด้านต่างประเทศก็ได้กล่าวว่ารู้สึกผิดหวังต่อท่าทีแต่ว่าอยากให้ EU ได้พิจารณาจากข้อเท็จจริงแล้วก็อยากให้ผู้ช่วยทูตทหารนั้นเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการชี้แจงข้อมูลด้วย ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการย้ายพื้นที่การฝึกคอบราโกของสหรัฐนั้นไม่ได้มีการพูดคุยโดยตรงนะคะมีเพียงการแสดงความเป็นห่วงต่อกระแสข่าวเท่านั้นเองซึ่งภารกิจการฝึกเกี่ยวข้องกับงานด้านความมั่นคงนี้อาจจะส่งผลกระทบกับประเทศในภูมิภาคอาเซียนและสหรัฐอเมริกาเองด้วยนะคะ
ทางด้านของพลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศและรองหัวหน้าคสช.นะครับก็พูดถึงกรณีที่สหรัฐอเมริกาชะลอการช่วยเหลืองบประมาณด้านความมั่นคงแล้วก็เตรียมที่จะย้ายการฝึกคอบาโกว่าขณะนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกำลังดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับโดยมองว่าสหรัฐต้องพิจารณาว่าการฝึกคอบาโกนั้นเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายทั้งเจ้าภาพและสหรัฐซึ่งหากสหรัฐจะย้ายสถานที่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีผลกระทบกับไทยนะครับคือวันนี้เนี่ยหลายหนังสือพิมพ์เลยนะฮะหลายฉบับพาดหัวเรื่องนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของคอบาโกยังไม่ได้สรุปออกมานะครับซึ่งนายเสกวรรณเมธีอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ชี้แจงถึงเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่
ใช่ค่ะ
24 มิถุนายนผู้แทนของสำนักงานด้านกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเข้าไปชี้แจงต่อคณะอนุกรรมาธิการการต่างประเทศด้านภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกสหรัฐนะครับเรื่องสถานการณ์การเมืองของไทยโดยมีการอ้างถึงการระงับความช่วยเหลือด้านความมั่นคงกับไทยประมาณ 4.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งก็เป็นความช่วยเหลือที่มีการระงับเอาไว้อยู่แล้วนะฮะตั้งแต่ที่มีการเข้ามาบริหารประเทศของคสช.เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีข่าวมาว่ามีการระงับคือก้อนเดียวกันนะครับซึ่งในที่ประชุมไม่มีการกล่าวถึงการย้ายการฝึกประจำปีคอบาโกตามที่เป็นข่าวนะครับแต่ว่าข่าวนี้ออกมาก็คือตอนที่นายสตีฟชาบอตนะครับประธานอนุกรรมาธิการชุดนี้เนี่ย มีการให้สัมภาษณ์แบบถามตอบก็มีคนถามเหมือนถามนำว่าคอบาโกนี่เป็นยังไง
อืม ใช่ อืม
คือนายสตีฟชาบอตก็ให้ความเห็นส่วนตัวว่าถ้าประเทศไทยยังไม่สงบนะครับก็อาจจะมีการย้ายการฝึกคอบาโกไป
ค่ะ ส่วนที่ตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลนะคะเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติฝ่ายกิจการพิเศษ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเพื่อติดตามการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่อสาธารณะครั้งที่ 1 ประจำปี 2557 นะคะภายหลังจากที่คสช.นั้นมีคำสั่งเฉพาะที่ 12/2557 ออกมาว่าให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นซึ่งการประชุมได้มีการพิจารณาถึงการปรับโครงสร้างอำนาจหน้าที่โดยแบ่งออกเป็น 5 คณะด้วยกันนะคะนั่นก็คือ 1. คณะติดตามข้อมูลด้านสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์ให้กสทช.นั้นเป็นประธานคณะทำงาน 2 ก็คือด้านสื่อสิ่งพิมพ์ตำรวจสันติบาลนั้นเป็นประธานคณะทำงานส่วนด้านข่าวสารสื่อสังคมออนไลน์ให้ปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นประธานแล้วก็สุดท้ายข้อมูลข่าวสารต่างประเทศนั้นให้ปลัดกระทรวงการต่างประเทศเป็นประธานคณะทำงานมีหน้าที่ในการชี้แจงนะคะทั้งประชาชนและก็สื่อมวลชนต่างๆให้เข้าใจถึงการทำงานของคสช.
แล้วก็ระงับการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ส่อไปในลักษณะหมิ่นต่อสถาบันด้วยขณะเดียวกันถ้าไปพบข้อมูลที่เป็นเท็จและมีผลกระทบกับการทำงานของคสช.ก็ต้องให้รายงานข้อมูลต่างๆให้หัวหน้าคสช.ได้ทราบโดยทันทีค่ะ
ทางด้านเครือข่ายประชาชนปฏิรูปสลากกินแบ่งรัฐบาลพร้อมด้วยเครือข่ายผู้ด้อยโอกาสเครือข่ายผู้ค้าสลากรายย่อยสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะครับก็เข้ายื่นจดหมายเปิดผนึกต่อคสช.โดยมีนายสุขสวัสดิ์สุวรรณวงศ์หัวหน้าฝ่ายประสานมวลชนเป็นผู้รับเรื่องเพื่อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสลากนะครับให้เป็นสลากเพื่อสังคมหยุดขายเกินราคาพร้อมกับเสนอร่างกฎหมายปฏิรูปสลากและกฎหมายเพื่อคนพิการรวมทั้งหมด 4 ฉบับครับ
ส่วนการจัดหางานหลายจังหวัดเนี่ยนะคะก็ได้มีการประชุมกันกับนายจ้างสถานประกอบการที่ใช้แรงงานต่างด้าวเพื่อเป็นการจัดระเบียบแรงงานตามนโยบายของคสช.อย่างเช่นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะนายกำธรถาวรสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้เป็นประธานในการเปิดโครงการจัดประชุมนายจ้างสถานประกอบการที่ใช้แรงงานต่างด้าวเพื่อชี้แจงขั้นตอนการดำเนินการให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบและจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะซึ่งในการประชุมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือดีมากค่ะมีนายจ้างสถานประกอบการ 250 คนเข้าร่วมประชุมขณะที่จังหวัดชลบุรีก็เช่นเดียวกันนายคมสันเอกชัยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานการประชุมเร่งด่วนตามนโยบายคสช.ถึงการจัดทำทะเบียนลูกจ้างแรงงานต่างด้าวนะคะเพื่อให้นายจ้างผู้ประกอบการที่มีแรงงานต่างด้าวนั้นได้จัดทำบัญชีรายชื่อแรงงานให้ถูกต้องตรงกันกับหน่วยงานของภาครัฐแล้วก็ตลอดจนเจ้าพนักงานองค์กรปกครองท้องถิ่นที่เป็นข้าราชการประจำก็มีโอกาสในการช่วยเหลือสถานประกอบการด้วยนะคะ
ขณะที่พลโทธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบคสช.ก็พูดถึงการดำเนินนโยบายการจัดระเบียบวินมอเตอร์ไซค์รถแท็กซี่และรถตู้รับจ้างว่าวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับกองทัพภาคที่ 1 จะเชิญผู้ประกอบการและผู้ให้บริการและส่วนที่เกี่ยวข้องมาประชุมร่วมกันนะครับเพื่อติดตามความคืบหน้าในการจัดระเบียบและแก้ไขปัญหาที่ยังติดขัดในบางจุดสำหรับการดำเนินการจัดระเบียบที่ผ่านมาก็ถือว่าพึงพอใจในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่มีกลุ่มที่เป็นมาเฟียหรือว่าผู้มีอิทธิพลนั้นออกมาต่อต้านนโยบายการจัดระเบียบรถสาธารณะของคสช.นะครับ 1 กรกฎาคมคือวันดีเดย์ที่จะมีการบังคับใช้นโยบายของคสช.อย่างเข้มงวดนะครับ
ใช่แล้วค่ะด้านการจัดสรรงบประมาณปี 2558 ก็คงต้องติดตามกันนะคะพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะหัวหน้าฝ่ายสังคมและจิตวิทยาคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นประธานการประชุมเมื่อวานนี้นะคะถึงแนวทางการดำเนินงานงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2558 ว่าที่ประชุมนั้นขอให้กระทรวงและหน่วยงานในสังกัดรายงานงบประมาณรายจ่ายประจำปี 58 ให้เป็นการเชื่อมโยงวิสัยทัศน์เจตนารมณ์ของคสช.คณะฝ่ายสังคมและจิตวิทยานะคะกับแนวทางการขับเคลื่อนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยมีเป้าหมายที่จะลดความรุนแรงและแก้ไขปัญหาของสังคมสร้างความสมานฉันท์ปรับปรุงกลไกขับเคลื่อนทางสังคมและสุดท้ายก็คือว่าต้องไปเสริมสร้างความเข้มแข็งสร้างภูมิคุ้มกันและยกระดับคุณภาพสังคมไทยด้วย
ไปดูกิจกรรมสร้างความปรองดองกันนะครับประชาชนทุกภาคส่วนก็ยังให้ความสนใจร่วมในกิจกรรมคืนความสุขไปดูที่จังหวัดลพบุรีครับพลตรีชัยกรประเสริฐสุขผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ก็เปิดเวทีใหญ่ตามแผนรถแมพสร้างความปรองดองระดับตำบลรับฟังปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนนะครับเพื่อคืนความสุขให้กับคนในชาติจัดที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับไปดูอีกที่หนึ่งนะฮะพลตรีณพลรังสรรค์สวัสดิ์ผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ร่วมกับนายอำเภอวัดโบสถ์จัดกิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนที่ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกมีหัวหน้าหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมแสดงเจตนารมณ์ในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์มุ่งสร้างความรักความสามัคคีครับ และที่จังหวัดตรังนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดตรังพร้อมด้วยพันเอกอัษดาแสงฤทธิ์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตรังร่วมกันแถลงแผนงานตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึง 31 กรกฎาคมนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมรวมพลังคนตรังทุกภาคส่วนเพื่อรณรงค์การต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกด้วยนะครับ พูดถึงการเข้าพบปะหารือของพลอากาศเอกประจินเนี่ยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการเข้าไปพบปะพูดคุยกับนายหนิงฟู่ขุยเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับซึ่งการเข้าพบปะพูดคุยกันในครั้งนี้นะครับก็เป็นการขอบคุณผู้บัญชาการทหารอากาศที่เคยเดินทางไปเยือนจีนเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับโดยเอกอัครราชทูตจีนก็บอกว่าตั้งแต่คสช.เข้ามาบริหารประเทศเป็นเวลา1เดือนกว่าเนี่ยนะครับความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจไทยของนักลงทุนจีนเนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยนักธุรกิจจีนเนี่ยก็มองว่าไทยนั้นถือว่าเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของแถบอาเซียนเลยเพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยก็จะเห็นนักธุรกิจจีนเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
ค่ะการพบปะกันแบบนี้ก็ทำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างไทยและจีนนะคะพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะนักลงทุนนั้นก็รอที่จะมาทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นเดินหน้าต่อไปได้กันอยู่ในหลายภาคส่วนอย่างรัฐวิสาหกิจเองตอนนี้เนี่ยก็มีโครงการที่น่าสนใจอยู่นะคะมีการเสนอโครงการที่มีมูลค่าเกิน100ล้านมาให้คลังได้พิจารณาถึง20โครงการแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังคงต้องรอซุปเปอร์บอร์ดก็คือว่าเป็นคณะทำงานนะคะคณะกรรมการที่จะควบคุมกำกับรัฐวิสาหกิจนะคะตามนโยบายของคสช.
ครับ ครับ
โครงสร้างของซุปเปอร์บอร์ดเนี่ยจะคล้ายๆกับของบอร์ด BOI ก็คือหัวหน้าคสช.เนี่ยจะเป็นประธานแล้วก็จะมีภาคส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นกรรมการนะคะภายใน 1-2 สัปดาห์นี้น่าจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นเมื่อมีซุปเปอร์บอร์ดแล้วก็จะเข้ามาพิจารณาตรวจสอบโครงการต่างๆที่มีมูลค่าวงเงินเกิน100ล้านบาทเมื่อเกิดความโปร่งใสนักลงทุนก็จะมั่นอกมั่นใจได้มากขึ้นในการเข้ามาทำธุรกิจร่วมกันกับรัฐวิสาหกิจด้วยนะคะรวมถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยดัชนีหุ้นว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วจึงมองว่าครึ่งปีหลังนั้นน่าจะฟื้นตัวได้จากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ
และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็เตรียมที่จะขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวนาในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะครับคาดว่าจะมีเกษตรกรเข้าร่วมขึ้นทะเบียนเนี่ย3 ล้านกว่าครัวเรือนครับ นายโอฬารพิทักษ์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุว่ากรมจะขึ้นทะเบียนเกษตรกรฤดูกาลใหม่นะครับได้ในประมาณวันที่ 15 กรกฎาคมนี้โดยจะมีการปรับปรุงการขึ้นทะเบียนให้เร็วขึ้นจากเดิมที่ต้องใช้เวลาถึง 30 ถึง 45 วันเนี่ยเหลือเพียง 10 วันเท่านั้นนะครับและเกษตรกรก็จะได้ใบรับรองเร็วขึ้นด้วยโดยจะมีการตรวจสอบเข้มงวดมากขึ้นนะครับทั้งก่อนและหลังการขึ้นทะเบียนคาดว่าจะมีชาวนา 3.7 ล้านครัวเรือนมาขึ้นทะเบียนนอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการเสริมในการให้ความช่วยเหลือหลังการลดต้นทุนการผลิตก็คือการลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้แก่เกษตรกร 150 บาทต่อไร่โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ก็จะลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวร้อยละ 3 ต่อปีเป็นเวลา 6 เดือนนะครับวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน 50,000 บาทสำหรับราคาข้าวฤดูกาลใหม่คาดว่าจะอยู่ที่ตันละ 8,500 บาทถึง 9,000 บาทครับ
ทางด้านของนายชวลิตชูขจรปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเป็นประธานมอบนโยบายการดำเนินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรให้กับเกษตรจังหวัดทั่วประเทศค่ะได้เข้าใจถึงมาตรการการลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรนะคะรวมไปถึงโครงการช่วยเหลือเกษตรกรขณะเดียวกันก็ได้ประกาศที่จะเอาจริงต่อการปราบปรามปุ๋ยและสารเคมีทางการเกษตรปลอมหรือว่าไม่ได้มาตรฐานโดยจะมีการจัดตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมาค่ะไปตรวจจับสารเคมีทางการเกษตรปุ๋ยวัตถุอันตรายและเมล็ดพันธุ์พืชในสถานที่ของผู้ผลิตผู้จำหน่ายผู้นำเข้าหรือผู้ที่มีไว้ในครอบครองให้ถูกต้องนะคะ
ทางด้านนางเกษรามันชุศรีกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็เปิดเผยว่าหลังจากนี้ดัชนีหุ้นไทยน่าจะเป็นช่วงขาขึ้นแล้วนะครับโดยดัชนีในตลาดหลักทรัพย์เริ่มปรับตัวดีขึ้นหลังจากที่มีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆที่มีการส่งผลบวกต่อโครงสร้างพื้นฐานที่จะเป็นของประเทศนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจของประเทศเดินหน้าไปได้ขณะที่นักลงทุนก็มีความเชื่อมั่นในการลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นเห็นได้จากปริมาณการซื้อขายที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็นับว่าเป็นการเติบโตแบบมีนัยยะสำคัญมองว่าครึ่งปีหลังดัชนีหุ้นไทยจะปรับตัวดีขึ้นและในปีหน้าคาดว่าทิศทางและภาพรวมตลาดหุ้นไทยจะดีกว่าปีนี้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนักลงทุนก็ควรติดตามสถานการณ์แล้วก็เลือกการลงทุนที่เหมาะสมครับ
ส่วนความคืบหน้ากรณีพบการลักลอบทำเหมืองแร่เถื่อนที่จังหวัดสระบุรีแล้วก็ส่งขายไปยังจีน 9 ตู้คอนเทนเนอร์มูลค่ากว่า100 ล้านบาทนั้นนะคะล่าสุดนายวิทูล สิมโชคดีปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมได้ระบุว่าหลังจากลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นแร่ดิกไคค่ะแต่ว่าบริษัทภัทรเจริญไมนิ่งจำกัดซึ่งเป็นเจ้าของเหมืองแร่นี้ก็ได้อ้างว่าเป็นแร่ไพโรฟิไลท์ซึ่งในเมืองไทยนั้นไม่มีราคากลางแล้วก็พิกัดค่าหลวงหรือว่าค่าภาษีนั่นเองนะคะเนื่องจากว่าเป็นแร่หายากจึงไม่อนุญาตให้ทำเหมืองแร่ชนิดนี้โดยเดิมนั้นบริษัทภัทรเจริญไมนิ่งจำกัดทำเหมืองแร่ไพโรฟิไลท์ค่ะแล้วก็ได้รับประทานบัตรทำเหมืองแร่อย่างถูกต้องก่อนที่จะหมดอายุลงไปเมื่อปี 50 นะคะซึ่งบริษัทก็ได้ยื่นขอประทานบัตรเหมืองแร่ดิกไคตามคำขอประทานบัตรแล้วแต่ว่ายังไม่ผ่านการพิจารณาเนื่องจากว่าพื้นที่เหมืองนั้นลุกล้ำเข้าไปในเขตป่าสงวนและพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นที่ 1จึงจำเป็นจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีก่อนทางบริษัทเนี่ยจึงลักลอบส่งคนเข้าไปทำเหมืองแร่อย่างต่อเนื่องซะเลยนะคะเพื่อที่จะส่งขายไปยังจีนจนกระทั่งมาถูกตรวจพบเนี่ยแหละค่ะโดยทางคณะทำงานนั้นจะเร่งตรวจสอบขนาดพื้นที่ที่ถูกรุกล้ำก่อนที่จะประเมินมูลค่าความเสียหายว่าตลอดระยะ 7 ปีที่ลักลอบทำกันนี้เสียหายกันไปเท่าไหร่นอกจากนี้กระทรวงก็ได้พิจารณาโยกย้ายหัวหน้าฝ่ายอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่จำนวน 2 คนออกจากพื้นที่ดังกล่าวให้มาปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นการชั่วคราวแล้วนะคะจนกว่าที่คณะทำงานจะตรวจสอบข้อเท็จจริงจนแล้วเสร็จ ระหว่างนี้ก็ได้สั่งการให้อุตสาหกรรมจังหวัดทั่วประเทศตรวจสอบชนิดแร่และก็วันหมดอายุประทานบัตรของเหมืองต่างๆด้วยแล้วให้ส่งรายงานให้กับกระทรวงภายในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้นะคะ คือแร่ไพโรฟิลไลท์ที่บริษัทได้อ้างถึงว่ามีการทำกันอยู่เนี่ยอยู่ที่ตันละ 14 บาทค่ะแต่สำหรับแร่ดิกไคซึ่งเป็นแร่ที่ขุดได้จริงเนี่ยตันละ 3-5 แสนบาทเลยทีเดียวมีมูลค่าสูงแล้วก็ไม่ได้มีการกำหนดราคากลางในประเทศไทยเพราะว่าจริงๆแล้วปกติมันจะหายากมากมีความสวยงามคล้ายกับหยกแล้วเวลาที่ส่งออกไปเนี่ยมักจะไปเป็นหินประดับมากกว่าแร่อุตสาหกรรมดังนั้นจึงได้มีการลักลอบทำอย่างที่เป็นข่าวนี้นะคะ
ซึ่งสัมปทานที่ระบุเอาไว้เนี่ยมันแร่คนละตัวกัน
คนละตัวกัน
นะฮะแล้วก็สัมปทานอันเก่าเนี่ยหมดอายุไปตั้งแต่ปี 2550 แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการขออยู่นะฮะแต่ปรากฏว่าก็มีการลักลอบเข้าไปขุด
ค่ะ เดี๋ยวจะได้เห็นการจัดระเบียบเมืองแร่กันนะคะมากันที่เรื่องของสภาพอากาศ
ยังคงต้องเตือนกันนะครับเพราะว่ามีฝนตกหนักในหลายพื้นที่จังหวัดภาคใต้นะครับล่าสุดที่จังหวัดกระบี่ก็มีการเตือนประชาชนที่อยู่โดยรอบเทือกเขาพนมเบญจาให้ระวังน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่มนะครับหลังจากที่ยังมีฝนตกลงมาต่อเนื่องครับ
ขณะที่อำเภอท่าแซะนะคะจังหวัดชุมพรฝายน้ำล้นพังค่ะทำให้บ้านเรือนกว่า 70 หลังคาเรือนนั้นถูกตัดขาดเลยนะคะประชาชนไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้และคลื่นลมแรงบริเวณชายหาดซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดระนองเนี่ยก็มีต้นไม้หักโค่นลงมาเป็นจำนวนมากค่ะ ฝนที่ยังตกต่อเนื่องกันมานานนับสัปดาห์ที่จังหวัดชุมพรประกอบกับมีน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเทือกเขาตระนาวศรีนะคะลงสู่คลองอู่ชานในพื้นที่หมู่ 12 ตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะทำให้ฝายน้ำล้นที่ทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 เข้ามาก่อสร้างเอาไว้ให้ชาวบ้านเพื่อจะได้ใช้เป็นเส้นทางสัญจรแล้วก็ขนสินค้าทางการเกษตรออกไปจำหน่ายในตัวเมืองเนี่ยพังลงมาเลยค่ะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะคะที่ต้องผ่านเส้นทางนี้กว่า 70 หลังคาเรือนก็ต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยปริยายเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งช่วยเหลือนะคะขณะที่ทางด้านของพันโทปริวิทย์สุทธิโมกผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 25 ก็ได้นำเจ้าหน้าที่หน่วยบรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 15 จังหวัดทหารบกชุมพรร่วมกับผู้นำชุมชนลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วในพื้นที่หมู่ 2 และหมู่ 12 อำเภอละแมจังหวัดชุมพรค่ะ
ที่ระนองก็ต้องระวังกันนะครับหลังจากที่กระแสน้ำแล้วก็ดินภูเขาได้ไหลลงมาปิดทับเส้นทางในพื้นที่ตำบลปากจั่นอำเภอกระบุรีทหารกองร้อยช่วยเหลือประชาชนศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 25 ค่ายรัตนรังสรรค์ก็ได้จัดกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือนะครับล่าสุดสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วฮะส่วนสถานการณ์คลื่นลมแรงในฝั่งอันดามันก็ยังสร้างผลกระทบในพื้นที่ตามแนวชายฝั่งของจังหวัดระนองต่อเนื่องเลยนะครับล่าสุดความแรงของคลื่นก็ซัดเข้าหาฝั่งได้รับความเสียหายนะครับหาดประพาสแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในอำเภอสุขสำราญนะครับต้นไม้ใหญ่หลายต้นเนี่ยล้มระเนระนาดตลอดความยาวของชายหาดเกือบ10 กิโลเมตรครับ
ขณะที่จังหวัดกระบี่นะคะจนถึงตอนนี้ก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องอยู่ทางจังหวัดจึงได้ประกาศเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ตำบลทับพริกตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่ตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึกและตำบลเขาพนมตำบลหน้าเขาในอำเภอเขาพนมซึ่งเป็นพื้นที่รอบๆเทือกเขาพนมเบญจานั้นให้เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มนะคะเนื่องจากว่าฝนตกต่อเนื่องแบบนี้มีดินอุ้มน้ำเอาไว้มากนะคะ
ก็ต้องเตือนกันนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนมรสุมด้านตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยนะครับซึ่งก็จะทำให้ฝนตกหนักบริเวณภาคตะวันออกสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆมากโดยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ครับนอกจากนี้ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็เตือนนะครับในช่วง 1-2 วันนี้อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระมัดระวังด้วยนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะต่อไปครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าไปดูการพนันทำพิษฟุตบอลโลกนะคะทำให้คิดเป็นโจรแต่ว่าสุดท้ายไปไม่รอดนะคะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวในช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ครับ